สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด เนาะนะครับร้านสมจัน ซาวด์เปิดให้บริการเด้อพี่น้องเด้อมือนี้เด้อนะครับวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด นะครับรับซื้อรับแลกรับเทิร์นเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองนะครับเบื่อของเก่าเอาของใหม่มาใส่ไปใส่งานนะครับผมอันนี้มันของเฮียนออกซานก็เอามาปล่อยนะครับผมวันนี้เปิดร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีตู้ลำโพงเยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ เอฟ วัน นะครับเดี๋ยวยังไม่คุยราคา นะครับอันนี้ราคาลูกค้าคุณเอามานะครับมีตู้สี่ใบพร้อมดอกหรือเปล่านะครับน่าพร้อมดอกกันเลยนะครับพร้อมดอกสองใบนะครับไม่มีดอกสองใบแม่นบ่ เอามีดอกทุกใบนะครับว่าซั่นอ่ามีดอกทุกใบนะครับสิบแปดนิ้ว เอฟ วัน เดี๋ยวราคาอันนี้อย่าเพิ่งนะครับเพราะว่ายังยังไม่ได้ราคาอันนี้หน้าขาวนะครับสิบแปดนิ้วตู้เปล่าใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตู้สิบแปดนิ้วนะครับตู้เปล่านี่นะครับส่วนตู้อันนี้เป็นก็เอาเป็นว่า มันเป็นหลักการคล้ายๆออเดอร์หกเนาะ นะครับมีทั้งหมดแปดใบนะครับ มีทั้งหมดแปดใบนี่ มันมีดอกอยู่หกใบนะครับเอาถ้าขายยกดอกพร้อมดอกนี่ ใบละ สามพันสองร้อย นะครับใบละ สามพันสองร้อย บาทนะครับ มีดอกนะครับ ใบละ สามพันสองร้อย ดอกนี่เป็นดอก อืม เดี๋ยวพาไปดูดอกอีกที นะครับอันนี้จะเป็นหลักการคล้ายๆออเดอร์หกนะครับมีอยู่แปดใบนะครับเปล่าสองนะครับถ้า อ่าถ้าแยกใบ เอ้ยขออภัยครับ ถ้าพร้อมดอกนะครับใบละ สามพันสองร้อย บาทพร้อมดอกพร้อมดังนะครับสเปคตู้ก็ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับสีระเบิด แล้วก็อันนี้นี่ตะแกรงฉีกตะแกรงเหล็กหูจับ อ่าสี่ตัวสองฝั่ง นะครับแล้วก็เป็นเพจหลังให้เนาะตัวนี้ พร้อมดอกใบละ สามพันสองร้อย นะครับรับเอง นะครับนี่ พร้อมดอกเด้อ นะครับตู้ร้านอาทรร้านพี่ตุ้ยนะครับร้านใหญ่ <coughs> ร้านอาทร อิเล็กทรอนิกส์นะครับ <coughs> มีอยู่ หกใบนะครับ ทั้งหมดมีแปดใบแหละนะครับแต่พร้อมดอกมีหกใบแต่พร้อมดอกนี่มีหกใบ ตู้เปล่าสองนะครับทั้งหมดมีแปดเนาะ นะครับ ตู้พร้อมดอกใบละ สามพันสองร้อย นะครับแต่ถ้า แต่ถ้าแยกนะครับ ใบละ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับถ้าแยกนะครับนี่ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลบานหลังนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตะแกรงฉีกขอบเหล็กเต็มใบไม้อัดแท้ยี่สิบมิลเต็มนะครับส่วนตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วตัวนี้ ถูกๆนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่น้องตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ บอกได้ว่าตัวนี้เสียงดีนะครับ ตัวนี้เสียงดี ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ตู้เปล่านะครับหนึ่งใบนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท ขอบเหล็กเต็มใบ หูจับเหล็กนะครับ ตะแกรงก็ตะแกรงเหล็กนะนี่ขอบเหล็กเต็มใบไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลเต็มนะครับ สเปคคอน สอง ตัวนะครับ พร้อมเบ้าเสียบนะครับนี่ใบละ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วอันนี้ก็ลูกค้ายังไม่ได้คุยราคานะครับ อ่าทีนี้มาดูอ๋อเทอร์โบเทอร์โบจัดอิทนะครับ ตู้เปล่ามือสองใบละ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตู้เปล่าเด้อพี่น้องเด้อตู้เปล่านะครับผมที่จริงมา แปด ใบนะครับ ลูกค้าเอาไป หก ใบเมื่อวานนะครับ ส่วนนี่นี่นี่ตู้อาทรจะเป็นดอกตัวนี้นะครับเป็นดอกของปั๊มตัวนี้นะครับโอ้ยแม่เหล็กใหญ่มากนะครับไว้สี่อ่าดอก Audio Audio Device นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับอ่า power แปดร้อยถึง หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ซี หนึ่งแปด <coughs> อันนี้ไว้สี่นะครับไว้สี่ไว้สี่นะครับ เริ่ม แปดร้อย วัตต์ peak สุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ นี่อ่าตัวนี้อันโต้นะครับ หกพันเก้าร้อย สภาพใหม่นะครับ ใช้งานสองเทือนะครับ ใช้งานปกติเสียงดีนะครับอ่าทับอะตอม สามพันสอง หมื่นแปดร้อย บาทนะครับ สวยสติกเกอร์อยู่ครบ และก็อ่าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ คิว เอส ซี ตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ติดจองครับผม แล้วมีอะไรอีก ขอสามทาง ซี เอ็น ซี เก้าร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้นี่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ หนึ่งพันห้าสิบ บาท อันนี้ หกร้อย บาทนะครับ มีตำหนิก็คือสวิตช์นี่มันมันเหมือนไม่มีปัญหานะครับ อาร์ อี คิว มาใหม่ อันนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นของ New Back นะครับ สิบเอ็ด band สามสิบเอ็ด ก้านนะครับ สไลด์ยาว สอง ชั้น pre sub แยกเสียงของใหม่มือหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมบลูทูธนะครับ ยู เอส บี ได้นะครับ เป็นเป็นแยก sub ในตัวเนาะนะครับ มี volume แยก sub ในตัวนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งแบบโอน อันนี้กล่อง rack หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าวแปดยู แปดยูลึกน่าจะสิบ กี่นิ้วเนาะทีนี้ อันนี้กล่อง rack ใส่เครื่องปรุงนะครับ ของพลาสติกไอเป็นพลาสติกของ เอ็น พี อี นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ พันแปดร้อย บาทบ่รวมส่งนะครับ อันนี้ แปด ยู สำหรับใส่เครื่องปรุง แปด ยู ขนาดเท่าไหน อ่า อันนี้ หนึ่ง ยู อันนี้ขนาด หนึ่ง ยู นะครับ ก็คือใส่ตัวนี้ได้ แปด ตัวนะครับ พวกคอร์สนี่ พวกคอร์สพวกปลั๊กไฟเขาเรียกว่า หนึ่ง ยู นะครับ อันนี้ถ้า อี คิว สไลด์ยาว สอง ชั้นใหญ่ๆแบบนี้เขาเรียกว่า สาม ยู นะครับ อันนี้ หนึ่ง ยู สอง ยู สาม ยู อันนี้น่าจะ U ครึ่งนะครับ อันนี้ สาม ยู สาม ตัวหนึ่งอีนี่ สี่ ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้ สี่ ยู ใส่นี้ได้ แปด ตัว แบบนี้ได้ แปด ตัวนะครับ กล่อง rack ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ฝาไม่แตกไม่ผุนะครับ สภาพดี โอเค มีฝาพร้อมนะครับ แปด ยู ลึก อันนี้ไม่มั่นใจเลยพี่น้อง เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม่รวมส่งนะครับผม ประมาณนี้ ดอกลำโพง ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็ดอกละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดอกละ สามพันเก้าร้อย บาท เป็นของ พี อาร์ ไว้สี่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ โค้งรอนะครับผม อันนี้มือสอง <coughs> พี ซี เอ็ม นะครับ อันนี้ดอกละ ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาท เดิมดังใช้งานปกตินะครับนี่ ไม่มีตำหนิอันใดทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ มีอยู่ สี่ ดอกนะครับ พี ซี เอ็ม รุ่น พี ไอ หนึ่งแปดสี่ ซี เอ็น นะครับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันวัตต์นะครับ เป็นโครงปั๊มนะครับ อันนี้เด็กคอน แปดร้อยห้าสิบ บาท ตำหนิก็คือดอกเจาะเพิ่นจอสว่านและมันผาดนะครับ ก็ไม่เป็นรูใหญ่หรอกนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ดอกละ แปดร้อยห้าสิบ บาทปุ่นนี้แม่เหล็กสองชั้นปุ่นนี้ครับนี่แม่เหล็กสองชั้น แปดร้อยห้าสิบ บาท สองดอกก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้หลุดจองนะครับผม โอ้ย หลุดจองเพิ่นนะครับ อันนี้ อี สามร้อย เอส นะครับ ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ใช้งานปกติสภาพสวยนะครับ หลุดจองนะครับ อันนี้ดอกละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทของ K Power นะครับ อันนี้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ แอมป์นะครับ ห้าสิบ แอมป์ไว้เสียงแหลมก็มีนะครับผมไว้เสียงแหลมนะครับ ตู้ พี เอส ตู้มอนิเตอร์ อันนี้ก็ใบละ สามพันห้าร้อย นะครับโอ้เสียงดีนะครับตัวนี้ มี network นะครับ มีแหลมทุกอย่างครบพร้อมดัง อันนี้ดอกละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันของ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี เด้อนะครับ อันนี้ก็ สองพันเก้าร้อย สิบห้า นิ้วตู้มอนิเตอร์เล็กๆนะครับ น่ารักน่ารักนะครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนทางร้านสมจัน ซาวด์เปิดให้บริการนะครับ ผมท่านไหนจะซื้อจะขายจะแลกจะ turn นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ แปด นาทีกับ เก้า นาทีแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คลิปนี้ท่านไหนดูจนจบคลิปขอให้อยู่ดีสบายปราศจากโรคภัยใดๆทั้งสิ้นร่ำรวยแล้ว ขอให้ร่ำรวยอีก สุขภาพดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปก็แล้วกันนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ